ก็สวัสดีคนดูมากเลยครับ ก็มาอยู่กับช่องปังปอน EOM นะครับ ก็ผมมาเล่น map Blox Fruits อีกแล้วครับ ก็ ผมได้ผลมาใหม่อ่ะ ขอหยิบมากินครับ เฮ้ยคงจะใช้นานไม่ได้ โอ้ เดี๋ยวนะเดี๋ยว ลองกินดูก่อนมันคือผลอะไร ผลไอสีน้ำเงินคืออะไรไม่รู้ว่าเดี๋ยวผมลองกินดู ลองกินดู เฮ้ยกินแล้ว อยากรู้จริงคือผลอะไรอ่ะ หมัดไฟฟ้า คือผลอะไรจริงเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว นึกว่าไม่ใช่อ่ะมันกดต่อยไม่ได้อ่ะ เอ้ยผลอะไรไม่รู้โอ้ หันอันนี้ก่อนเอาอันนี้หันหน้าจอก่อน โอเค อุ้ยอยู่ดีๆก็ตาย อันนี้ต้องรอ skill 2 level 50ไว้นะ มันต้องรออ่ะคนดู เฮ้ยบอย มือกันคนดูมือกันเออเนี่ย มันคืออะไรวะ เรียบร้อย ปัง ไอ้ มันคือผลอะไรวะ อยู่ดีก็ตีไม่เข้า มันต่อยไม่ได้อะ ของจริง ลองใช้ดูมัน อย่าไปสรรหาเล่นเถอะคือผลอะไรไม่รู้ ไม่เกี่ยวอ่ะ ใครแม่งต่อยต้นไม้วะ ไอ้เรียบร้อย คนดู เร็วเกินเร็วเกิน กดต่อยผมทำไมฮะ เกือบตายอะ เรียบร้อย ตายยังวะตายยังวะ ตายยังวะ ใกล้ตายแล้วดู อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอ๊ย อีกนิดเดียวไงอีกนิดเดียว ไม่ทัน ไม่ทันไม่ทัน โอ้ย 1 2 1 2 สปิตี้ โอ้ยกดตัว Z ก่อนกดตัว Z โอเคปุ่มตัว Z แต่มันมีปุ่มต่อยอะตัว Z อะ ไอชิบหายอะไอชิบหาย ลงข้างล่างเฮ้ยจะตายแล้ว เปิดเกินจะตายแล้ว อีกนิดเดียว ปัง อะไรเนี่ย เวลเจอจัง ใครที่อยากดู ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรต่อก็คอมเมนต์มาได้เยอะๆเองครับเดี๋ยวไม่ใช่ คอมเมนต์ได้นิดเดียวแหละ1คอมเมนต์แหละขอ1คนแหละ เดี๋ยว เอาไว้จบคลิปนี้ให้ผมเล่นเกมซากุระนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยครับบ๊ายบาย